ใสเอ่ยใสงาม สวงข้าวามระทม รอยเชยรอยชม ยังอาบอารมณ์อาลัย คำลมคำลวง ยังเหน็บในดวงหรือไทย ขอปวงเทวาใส โน้มเหนี่ยวใจ ให้เขาคืนมา สองก่อนวอนวายเทพแห่งใสเจ้าขา เขาเคยรักข้าใหญ่ไม่กลับมาดังเขา รำพันณราตรีหนึ่ง ยังติดตรึงในฝัน สัญญาใจมันถือร่มใสนั้นเหมือนสวรรค์บนดิน หรือลืมง่ายร่างรถเขากลับกลายสิ้น ข้ามีราคินปวดใจ อาจินสิ้นแล้วราคา แม้นยังจำได้ จงกลับใจมาหา ขอมนเทวาเรียกเขาขึ้นมาฟังอุรานะลานใส หรือลืมง่ายร่างรถเขากลับกลายสิ้น ข้ามีราคินปวดใจ อาจินสิ้นแล้วราคา แม้นยังจำได้ จงกลับใจมาหา ขอมนต์เทวา เรียกเขา ขึ้นมาฟังอุรานะลานใส